Baby Shark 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 นี่คือโทรศัพท์มือถือ Baby Shark ครับ กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมครับนบ ExtremeIT นะครับสำหรับวันนี้ผมอยู่กับโทรศัพท์มือถือ Baby Shark จะบ้าเหรอ โทรศัพท์มือถือ Black Shark นะครับผมเป็นโทรศัพท์มือถือที่เรียกว่าวางตัว position เป็นโทรศัพท์มือถือ gaming แบบเต็มตัวมากนะครับสำหรับใครหลายๆคนเนี่ยผมเชื่อได้ว่ายังคงไม่รู้จักกับมือถือ Black Shark โอ้โหตอนนี้กำลังจะติดปากพูดเป็นโทรศัพท์มือถือ Baby Shark ไปแล้วก็ Black Shark ตัวนี้นะครับจริงๆมีวางจำหน่ายในไทยแล้ว แต่ว่ามันอาจจะยังไม่ได้ฮิตอะไรมากมายนะครับเป็นแบรนด์ที่เรียกว่าเพิ่งเข้ามาทำตลาดในไทยและการหาซื้อในไทยค่อนข้างยากในสมัยก่อน แต่ตอนนี้มีคนนำเข้ามาขายในไทยเรียบร้อยแล้วนะครับเครื่องนี้ที่ผมมารีวิวนะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยเป็น Black Shark 4 Pro นะครับก่อนหน้าเขาจะมีขาย Black Shark 3 Black Shark 4 สเปคเนี่ยก็อาจจะยังไม่สุดตลาด แต่ว่าตัว Pro เนี่ยพูดตรงๆว่าสเปคสุดทุกทางจริงๆนะครับก็ตัวสเปคของโทรศัพท์เครื่องนี้นะครับผมขึ้นด้านข้างตรงนี้ไว้ให้เลยแล้วกันนะครับเป็น CPU ตัวเทพตัว Snapdragon888 ครับแล้วก็ในส่วนของตัว GPU เนี่ยเป็นตัว Adreno 660 นะครับตัว RAM มี8 GB 12 GB นะครับ ROM เริ่มต้นที่ 128 ขึ้นอยู่กับราคาที่คุณเลือกซื้อราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ 20,000 ต้นๆเท่านั้นนะครับและก็เท่านั้นยังไม่พอหน้าจอได้เป็นแบบ AMOLED OLED นะครับจอ 144Hz แล้วก็ในส่วนของตัว Response Rate เนี่ยที่ 720Hz Battery อันนี้น่าสนใจมาก 4,500 มิลลิแอมแต่ดูอะแดปเตอร์ที่เขาแถมมาให้ครับเป็นอะแดปเตอร์แบบ120 วัตต์ 120 วัตต์เทพขนาดไหนนะครับ มันสามารถชาร์จเจ้า Black Shark Pro นะครับผมตัวนี้เนี่ยให้เต็มภายในแค่ 15 นาทีเท่านั้น ฟังไม่ผิด 15 นาที เร็วมากนะครับ เร็วแบบโคตรเร็วเลยทีเดียว แล้วก็จะมีเรื่องของสเปคกล้องนะครับ กล้องหน้ากล้องหลังด้านหลังมีกล้อง 3 ตัวน้ำหนักอะไรต่างๆ ผมขึ้นให้ดูตามนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้าสมมติใครอยากดูสเปค กด pause แล้วลองดูเอา หรือว่าไปดูใต้ description ไม่พูดเยอะ เพราะวันนี้ผมอยากมารีวิวเกี่ยวกับฟีเจอร์ฟังก์ชันของเจ้า Black Shark 4 Pro เครื่องนี้จริงๆครับ มาดูฟีเจอร์ฟังก์ชันกันก่อนเลยนะครับ แน่นอนพอมันเป็นโทรศัพท์มือถือ gaming เนี่ยมันจะมีพวกฟังก์ชันอะไรต่างๆ ที่ช่วยเหลือในการเล่นเกมอย่างมากนะครับ สิ่งที่ผมประทับใจสุดมันคือปุ่มตรงนี้ครับ มันเป็นปุ่มที่กดไม่ได้ อ้าว มีทำไม มันเป็นปุ่มที่เอาไว้สำหรับเลื่อนครับ พอเราเลื่อนปุ๊บ มันจะมีปุ่มด้านข้างเด้งขึ้นมาครับ แล้วเราก็สามารถเลื่อนเปิดเลื่อนปิดอย่างนี้ได้นะครับ ปุ่มด้านข้างตรงนี้มันเป็นตัว trigger ครับ trigger ในที่นี้มันก็คือตัวปุ่ม L1 นะครับ L1 L2 มีทั้งหมด 2 ฝั่งด้วยกันนี่ ผมก็จะเปิดซ้ายขวานะครับ เวลากดเนี่ย อันนี้ผมพูดตรงๆเลยนะ ผมเคยรีวิวพวกโทรศัพท์มือถือ gaming หลายยี่ห้อใช่ไหมพวกนั้นเนี่ยมันจะเป็นปุ่มแบบระบบ touch screen ระบบสัมผัสถามว่ามันแม่นยำไหมมันก็แม่น มันก็แตะโดนแตะติดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแตะไม่ว่าจะเป็นปัดอะไรต่างๆ กดใช้งานได้ไม่มีปัญหา แต่สุดท้ายท้ายที่สุดอะไรที่มันเป็น mechanic อะที่มันแบบกดเหมือนปุ่มคีย์บอร์ดอะมันรู้สึกแม่นยำกว่าแล้วมันรู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยคือกดติด อันนี้คือกดไม่ติดนะ เวลาเราเล่นเกมเราก็จะแบบจึ๊ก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 มันดูแม่นยำมากกว่านะครับ อันนี้ผมพูดเลยว่าตัว trigger เนี่ยใช้งานได้จริงแล้วก็แม่นยำกว่ามาก แต่เจ้า trigger ตัวนี้ครับมันไม่ได้มีดีเอาไว้แค่เล่นเกมนะ มันสามารถตั้งโปรไฟล์เอาไว้ใช้งานได้ด้วยครับ ตั้งยังไงเดี๋ยวผมพามาดูครับ ก็วิธีการตั้งนะครับเขาจะใช้ ตัวปุ่มตัวนี้ลากลงมานะครับผมแล้วเราสามารถเซตโปรไฟล์ได้เช่นผมจะลากตัวไฟฉายนะครับไปอยู่ปุ่มด้านบนนะครับแล้วก็ลากตัว clear mem มาอยู่ปุ่มด้านล่างนะครับเวลาผมกดปุ่มนี้ทีนึงครับเห็นไหมไฟติดพอผมปิดครับปุ๊บไฟดับนะครับอันนี้ไฟติดนี่ไฟดับก็สามารถใช้งานได้หรือว่าจะเป็น clear memory นะครับอันนี้ก็เป็นการกดปิดแอป1ทีผมก็ตั้งเอาไว้เคลียร์ไป48 เมกอะไรประมาณนี้คือสามารถเซตได้หมดเลยว่าให้มันเป็นปุ่มคีย์ลัดให้มันเป็นแบบเปิดไฟฉายแคปหน้าจอหรือว่าจะเคลียร์เมมเคลียร์อะไรต่างๆเนี่ยตั้งได้แล้วพออยู่ในเกมนะครับเราก็สามารถให้มันเป็นแบบปุ่ม A ปุ่ม B ที่เอาไว้แบบเวลาเล่นเนี่ยก็ยิงตึ๊ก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 อันนี้ก็เป็นซูมอะไรเงี้ยอันนี้คือแบบมันใช้งานดีมากแล้วคือเอาพูดตรงๆเลยว่าพอมันเป็นแบบ mechanic อ่ะมันรู้สึกกดแล้วแม่นยำมากๆครับเรียกได้ว่าชอบมากนะครับใครที่เอาไปเล่นเกมแบบแนว MOBA หรือว่า FPS นะครับน่าจะถูกใจเจ้าตัว Black Shark Pro ตัวนี้จริงๆนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับในส่วนของตัวหน้าจอเมื่อกี้ผมบอกสเปคไปแล้วใช่ไหมเป็นแบบ AMOLED OLED แล้วก็ได้ในส่วนของตัว 144Hz ตัว Response Rate เนี่ยมันสูงมากนะครับ720 แล้วลองดูสีดิคือเอาพูดตรงๆเลยว่า AMOLED OLED เนี่ยแม่งแบบสีมันสดมากมันแทบจะไม่ต่างกับพวกตัวหน้าจออีกตัวท็อปอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 6.67 นิ้วเวลาการกดเล่นเกมอะไรต่างๆเนี่ยแค่นี้ผมมองว่ามันพอดีมือมันไม่ใหญ่จนเกินไปแล้วก็ไม่เล็กจนเกินไปนะครับเรื่องของระบบเสียงนะครับเขาจะมีลำโพงด้านบนมาให้1จุดในส่วนตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวตูดเครื่องตัวนี้ก็จะมีลำโพงมาให้อีกนะครับซึ่งลำโพงเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเสียงดีมากเสียงดังแค่ไหนดีขนาดไหนลองฟังดูแล้วกันตอนเล่นเกม และนอกจากในเรื่องของตัวหน้าจอนะครับผมเอาจริงๆเนี่ยมันจะมีพวกไฟพวกความสวยงามอะไรต่างๆของเครื่องตัวนี้ด้วยนะครับเขามีสีที่เรียกว่าสวยงามมากๆตัวนี้คือแบบสะท้อนแสงแต่ผมพูดตรงๆก่อนนะว่ามันจะติดลายนิ้วมือค่อนข้างง่ายอันนี้อาจจะต้องเช็ดทำความสะอาดหน่อยมีตัวที่เป็นตัว Shadow Black นะครับแล้วก็ Mystery Gray ก็จะเป็นสีแบบแนวทะมึนทะมึนแนวดำแนวเทาทั้งหมดเลยก็เหมาะสำหรับผู้ชายเพราะว่าใครที่แบบคอเกมผมก็เชื่อได้ว่าอยากจะชอบโทนสีเข้มๆมากกว่าที่มันเป็นสีขาวนะครับและเรื่องของพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับเขาก็จะมีตัวพอร์ต USB Type-C ด้านล่างครับตัวนี้รองรับ Super Charge ที่บอกไปก็คือ5 นาทีเนี่ยได้แบต 50% 15 นาทีแบตเต็ม100นะครับถือว่าชาร์จเร็วมากใช้งานได้ยาวๆเลยแล้วก็ นี่ครับ ยังมีตัวพอร์ตแจ็ค 3.5 มิล ใครที่แบบว่าเป็นคอฟังเพลง หรือว่าคอเกมที่แบบยังใช้หูฟังรุ่นที่เป็นยังอนาล็อกอยู่นะครับ ยังคงมีพอร์ตให้เชื่อมต่อได้ด้วย อันนี้ถือว่าเจ๋งมากคือ พอร์ตก็เป็นรุ่นใหม่ Type C รองรับ Super Charge แล้วก็ยังมีตัวแจ็ค 3.5 ใครที่อยากจะเอาไปต่อ พวกไมโครโฟนไร้สายอะไรต่างๆเนี้ยที่มันยังไม่ใช่รองรับ USB Type C มือถือตัวนี้ก็สามารถเอาไปใช้งานได้เช่นเดียวกันครับ ในเรื่องของซิม อันนี้ก็ถือว่าเป็นพื้นฐานเนาะสำหรับโทรศัพท์ที่เป็นระบบปฏิบัติการ Android ก็รองรับแบบ Dual Nano SIM นะครับก็ใส่ซิมได้ทั้งหมด 2 อันเลย ซึ่งรองรับ 5G อยู่แล้วนะครับโทรศัพท์ยุคนี้ยังไงก็ต้องใช้งาน 5G ได้ และอีกสิ่งหนึ่งที่ผมบอกได้เลยว่าเทพจริงก็คือเรื่องของ Wi-Fi พอดีผมได้รับเราเตอร์มารีวิวใช่ไหมแล้วก็โทรศัพท์มือถือเครื่องนี้ผมลองมา test Wi-Fi มันรับ Wi-Fi ได้แบบไม่มากวิ่งได้เป็นพันนะครับก็ตอนนี้ผมนั่งอยู่ห่างกับเราเตอร์ประมาณเป็น 10 เมตรเลยเดี๋ยวลอง test ให้ดูครับมากด test นี่คือผมทดสอบห่างจากเราเตอร์เป็น 10 เมตรเลยนะครับ ดาวน์โหลดที่ได้เนี่ย 445 อัพโหลดเนี่ย 136 อ้าว แล้วเมื่อกี้ไหนพี่พูดว่า test ได้เป็นพันไง อันนั้นอาจจะต้องใกล้เราเตอร์มากกว่านี้ เดี๋ยวผมลองไปกด test เลย เดี๋ยวเอามาโชว์ให้ดูครับก็อันนี้เป็นอันที่ผมไป test หน้าเราเตอร์มานะครับ ก็ได้ความเร็ว 1094 อัพโหลด 348 ซึ่งผมลอง test เนี่ยได้ความเร็วสูงสุดที่เจอนะ ก็อยู่ที่ประมาณ 1,290 กว่า เรียกได้ว่าโคตรแรงนะครับ ก็คือตัวเสา Wi-Fi ของเขาเนี่ยเป็นแบบ2x2 รองรับ MIMO ด้วย แล้วก็ได้ความเร็วสูงสุดเนี่ยที่ 2,400 เมกะไบต์ per sec ตัวนี้บอกได้เลยว่าแรงจริงนะครับ ถ้าสมมติบ้านใครมีแบบพวกเราเตอร์เทพๆต่อพวกเน็ต1กิก2กิกเนี่ยตัวนี้นี่คือเรียกว่าเหลือเลยครับ ก็เรียกได้ว่าพวกสเปคในการใช้งานการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆเนี่ยจัดเต็มมากนะครับ อันนี้ผมพูดตรงๆเลย เดี๋ยวเราไปดูพวกแอปพลิเคชันของตัว Black Shark ดีกว่า แล้วเดี๋ยวไปลอง test เล่นเกม ลองใช้งานจริงๆนะครับ ลองเอาไปถ่ายรูปถ่ายวิดีโอดูว่าเครื่องนี้เป็นยังไง เพราะผมแอบเห็นครับตัวกล้องมันถ่ายวิดีโอแบบ 4K ได้ และไม่ใช่ 4K ธรรมดานะครับ มันเป็น 4K 60 เฟรม โอ้โห นี่โทรศัพท์มือถือ gaming หรือว่าอะไรเนี่ย ให้สเปคกล้องมาก็โหด ให้สเปคตัว CPU มาก็โหด เอาเป็นว่าเดี๋ยวลองไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันเจ๋งหรือเปล่า ลองใช้งานจริง ๆ กันดู ก่อนที่ไปดูเล่นเกมนะครับผมอยากให้ดูตัว Shark Spec ก่อนนะครับผมตัวนี้ก็คือมันมีการปรับแต่งตั้งค่าสำหรับการเล่นเกมได้ อย่างตอนนี้นะครับในมือถือผมก็มีเกม Call of Duty นะครับมี PUBG Mobile มีตัวเกม Roblox อะไรต่างๆเนี่ยเราเข้าเกมผ่านตัวนี้ก็จะสามารถ control ต่างๆ ปรับแต่งได้นะครับแล้วก็ในส่วนตัวนี้ครับเขามีอุปกรณ์เสริมนะครับพอเข้ามาเนี่ยมันก็จะมีเหมือน Shark Accessory อะไรประมาณนั้นนะครับก็สามารถไปซื้อเพิ่มได้นะเป็นตัว gamepad เป็น Mechanical Gaming Keyboard ต่อคีย์บอร์ดได้อะก็คือไม่ต้องไปลงซอฟต์แวร์เถื่อนเพิ่มเติม ตอนนี้คือสามารถใช้งานได้เลย Shark Cooler นะครับต่อพัดลมได้ Bluetooth Gaming Headset นะครับ More Device เนี่ยดูดิ กดเชื่อมต่อเล่นกับคีย์บอร์ดได้ คือเป็นโทรศัพท์มือถือที่ออกแบบมาเพื่อการเล่นเกมจริงๆ อย่างเช่นใครอยากจะเล่นพวกเกมแนว Free Fire ไม่ได้ใช้งานคอมใช่ป่ะก็ต่อเมาส์ต่อคีย์บอร์ด เล่นกับตัวโทรศัพท์มือถือ Black Shark 4 Pro ตัวนี้ได้เลยครับ และนอกจากการเชื่อมต่อตรงนี้นะครับ เรายังสามารถเข้าไปตั้งค่าตรงนี้ได้ด้วยนะครับผม ตัวนี้ก็เป็น shortcut ที่เอาไว้ตั้งปิดค่าต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนห้ามโทรเข้า ห้ามเปิดแจ้งเตือนอะไรต่างๆ ตัวนี้นะครับเนี่ยป้องกันการกดโดนหรือว่า Clear Memory ตัวนี้ปรับแต่งตั้งค่าได้หมดเลยนะครับ นี่ Game Studio นะครับ ปรับแต่ง setting ได้ Basic Setting ครับ นี่ก็จะมีสามารถเซตอะไรต่างๆ เปลี่ยน wallpaper เรียกว่าเป็นโทรศัพท์มือถือที่ฟังก์ชันสำหรับการเล่นเกมมีมาให้ครบทุกอย่างก็เดี๋ยวไปลอง test เล่นเกมกันดูดีกว่าว่าเครื่องนี้เล่นเกมจริงเนี่ย optimize มาดีหรือเปล่า ลองเล่นเกมนะครับ อันนี้อยู่กับเกม Call of Duty นะครับ ผมพูดก่อนเลยว่าเรื่องเล่นเนี่ย มันเล่นได้ลื่นอยู่แล้วแหละ Snapdragon888 ไม่ต้องพูดเยอะ แต่อยากให้ดูฟีเจอร์ฟังก์ชันครับ นี่เราสามารถเลื่อนตรงนี้ลงมานะครับ แล้วเราสามารถปรับแต่งเจ้าโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้ได้ทั้งหมดเลย ผมขอเข้าไปโหมดเกม config ก่อน ตัวเนี้ยเขาสามารถ setting ความแรงของโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้ได้ครับ เราสามารถปรับให้เป็นแบบธรรมดา เอาแบบให้ประหยัดแบตเตอรี่นะครับ หรือว่าเป็นเน้น performance แต่ถ้าเน้น performance เขาจะขึ้นเตือนเลยนะครับว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะมีความร้อนสูงแล้วก็กินไฟค่อนข้างเยอะนะครับ ตัว display ครับ เราสามารถปรับแต่งได้นะครับ ก็ตามเกมที่รองรับ 60 Hz 90 Hz 120 Hz 144 Hz ซึ่งตอนนี้มันวิ่งอยู่ประมาณ 120 Hz แล้วก็มัน sync ไม่ตรงกับ speed ของตัวกล้องนะครับ เราอาจจะเห็นภาพเป็นคลื่นๆ แต่ว่าเครื่องจริงคือไม่มีนะครับ อันนี้ขอพูดก่อนเลย สามารถปรับในเรื่องของค่าสีต่างๆ ได้ คุณภาพกราฟิก setting ตั้งค่าได้นะครับ เรื่องของการ touch ครับ อยากให้ sensitive เร็วขนาดไหน stability นะครับ ปรับตั้งได้ทั้งหมดนะครับ ความแม่นยำอะไรต่างๆ เนี่ย โอ้โห เรียกว่าเซตได้ทั้งหมดเลย ตัว curve นะครับ ระบบเสียงครับ ตัวนี้ก็สามารถเซตแบบเกม DTS ได้ หรือว่า low latency ถ้าใครแบบว่าไม่ได้ซีเรียสเรื่องของเสียงที่ต้องสมจริงนะครับ แต่ว่าต้องการได้ยินเร็วที่สุดนะครับ ก็ให้ปรับเป็นแบบ low latency นะครับ เรื่องของ equalizer เสียงอยากจะปรับเป็นแนวไหนสามารถปรับได้ super surround game music อะไรต่างๆ เซตได้หมดนะครับ เรื่องของตัวไมโครโฟน เรื่องของ equalizer เซตได้หมด ระบบ network ครับ นี่ network สามารถปรับได้ 5G Auto 5G Priority 4G Priority นะครับผมเซตได้นี่ แล้วอย่างที่บอกไปคือ Wi-Fi แม่งเทพมากวิ่ง 1,200 1,300 ได้นะครับ ตัวนี้ครับ เรื่องของ Light Effect ก็สามารถปรับให้มันแบบเปลี่ยนตามสีเกมได้นี้ก็แล้วแต่ความชอบของเราแล้วกัน ยังมีโหมดอื่นๆอีกนะครับผมตัวนี้ก็เป็นตัว Trigger ที่ผมบอกไป ตัวนี้ไอ้ปุ่มด้านข้างนะครับเวลากดเนี่ยเห็นนะอันนี้คือปุ่ม B เราก็เซตไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วก็อันนี้คือปุ่ม A นี่เราก็ลากมาตรงนี้นะครับและมันไม่ได้มีแค่ 2 ปุ่มครับถ้าสมมุติคุณอยากจะให้แบบใช้แบบสไลด์ฟึบนี้ เราสามารถเซตมาได้อีกนะครับว่าให้สไลด์แล้วเป็นแบบไหนสไลด์ซ้ายอะไรอย่างนี้นะครับเราสามารถเซตได้เยอะมากเจ้าตัว Master Trigger ตัวนี้ถือว่ามีมาให้ค่อนข้างเยอะ และนอกจากในส่วนของตัวนี้ครับก็จะมีพวกเซต macro ได้นะครับเคลียร์แรมมอนิเตอร์เปิดดูอุณหภูมิ ห้ามรบกวนต่อ Wi-Fi อะไรต่างๆเนี่ยเซตได้หมดเลยถือว่าเยอะมากเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลองเล่นจริงๆกันดูดีกว่าว่าพอใช้งานจริงเนี่ยมันแจ่มไหม ก็เดี๋ยวผมลองเล่นแบบจริง ๆ ดูนะครับผมอย่างเกมนี้เป็นเกมแนว FPS เนาะตอนนี้ผมตั้งตัวพวก trigger นะครับเอาไว้ที่เป็นปุ่มเล็งกับปุ่มยิงนะครับก็พอมันเป็นแบบ mechanic เนี่ยอันนี้ผมพูดตรงๆเลยว่ากดง่ายมากนะครับเนี่ยลองกดเล็งครับปุ๊บผมลากใช่ไหมเนี่ยลากซ้ายลากขวานะครับแล้วลองกดยิงครับปั๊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 บนี่ปั๊บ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  พอมันเป็นปุ่มแบบกดแล้วมีความรู้สึกอ่ะมันทำให้แบบยิงง่ายมากมันรู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยกดติดมันไม่ใช่ว่ากดติดหรือเปล่าไม่ชัวร์อะไรประมาณนี้ครับลองวิ่งดูครับจอเรื่องของการ touch นี่ก็คือตอบสนองอย่างเร็ว 144 Hz อยู่แล้วนะครับลองดูอีกรอบนี่กดเล็งครับลากครับปุ๊บกดยิงเห็นไหมปุ๊บกดยิงเนี่ยมันกดง่ายแล้วมันก็ยิงง่ายคือแบบมือนึงลากมือนึงเล็งมือนึงยิงแล้วเป็นปุ่มนี้คือแบบใครเป็นคอเกมเมอร์เอางี้ดีกว่า ปุ่มนี้ชอบแน่นอนครับลองเกม Genshin ดูนะครับเกมนี้ก็กินสเปคเยอะที่สุดในโทรศัพท์มือถือแล้วแหละก็เอาตรงๆเล่นได้นะครับก็ปรับกราฟิกคุณภาพเป็นแบบ Higher เลยนะครับก็คือเต็มแล้วก็ปรับในเรื่องของตัว frame rate เป็น 60 ภาพมันจะได้ลื่นๆเนาะเป็นเกมเก็บเวลที่เรียกได้ว่าภาพสวยมากเดี๋ยวลองดูครับไปลองตีมอนคือผมลองใช้งานแล้วอันนี้ลองใช้แบบ test จริงๆเลยก็คือลื่นมากลื่นทั้งเรื่องของการ touch ลื่นทั้งในส่วนของตัวซอฟต์แวร์นะครับไปลองตีปั๊บเนี่ยเอฟเฟกต์อะไรต่างๆไม่มีกระตุกครับแน่นอน เล่นได้ชิวๆอันนี้ก็เป็นในเรื่องของฟีเจอร์ฟังก์ชันการเล่นเกมเดี๋ยวไปลอง test พวกกล้องกันดูดีกว่าว่าเป็นยังไงไป มาครับลองทดสอบกล้องกันดูนะครับซึ่งอันนี้ผมก็ถ่ายกับตัว Black Shark เลยเป็นกล้องที่เรียกได้ว่าผมแอบเห็นแล้วแหละแม่งเท่มากลองให้ตากล้องซูม ลองซูมเข้ามา ฟับเป็นไงโคตรลื่นคืออารมณ์เหมือนกับแบบกล้อง
เฮ้ย
DSLR เราบิดเลนส์เลยฮะ
เออ smooth มาก
ลองซูมเอา
ซูมเอาละ
นี่คือโทรศัพท์ gaming ครับแล้วก็เสียงที่ได้ยินเนี่ยก็คือเสียงจากโทรศัพท์มือถือนะครับอันนี้คือเจ๋งมากเดี๋ยวลองแบบออกกลางแดดดูแล้วกันว่ามันสามารถปรับแสงอะไรต่างๆได้ไวหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่ได้ย้อนแสงนะครับอันนี้หน้าสว่างใช่ไหมเดี๋ยวเราลองย้อนแสงกันดูครับอันนี้คือเป็นเวลาแบบเที่ยงๆเลย ไม่เที่ยงดิ10 โมง อันนี้ดำไหมหน้า
ไม่ดำ
ไม่ดำแต่ข้างหลังสว่างฟุ้ง เนี่ยแหละ
ไม่
ไม่ฟุ้งด้วย
ไม่ฟุ้งด้วย
โอ้โหว่ากล้องแม่งจัดการดีจริงก็ตามนี้เลยใครที่เรียกว่าหาโทรศัพท์มือถือ gaming ที่ได้กล้องดีนะครับ 4K 60 Black Shark ตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนผมขอปิดคลิปโดยการใช้กล้องตัวนี้เลยแล้วกันง่ายๆนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ก็ใครได้ดูรีวิวไปแล้วแล้วรู้สึกว่าสนใจเนี่ยผมทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้ description นะครับสามารถกดเข้าไปสั่งซื้อได้เลยครับ